That I've been looking for. Delicious, crazy like the kisses. I don't wanna be anywhere but.
สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนทุกคนนะคะ ก็มาพบกับช่อง PEARY PEARL อีกแล้วนะคะ ก็ อีกแล้ว <laughs> คลิปนี้นะคะเราขออนุญาตผันเป็นหนูทดลองนะคะ ในระยะเวลา 7 วัน ทำไมพูดแบบมันดูพูดรัวๆไงไม่รู้ ในระยะเวลา 7 วันนะคะ เท้าความก่อนว่าเพื่อนๆคงเห็นชื่อคลิปแล้วแหละ แต่ว่าเราขอเท้าความก่อนว่าเราได้ทำการทดลอง เราไปเห็นทวิตเตอร์หนึ่งเขาบอกว่าน้ำเกลือเนี่ยมันช่วยรักษาสิวช่วยให้เหมือนแบบว่า สิวอะลดน้อยลง แต่ว่าไม่ได้ช่วยเรื่องความชุ่มชื้นรอยแผลเป็นอะไรอย่างนี้นะ ไม่ได้ช่วยแค่แบบว่าช่วยการเกิดสิวช่วยให้แบบว่าลดการเกิดสิวมากยิ่งขึ้นอะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยโอเค ขอลองหน่อยละกัน เราก็เลยแบบว่าลองใช้น้ำเกลือนะคะเป็นระยะเวลา 7 วัน ต้องบอกก่อนว่าคลิปนี้เราไม่ได้อัดทั้ง 7 วันที่เราลองใช้น้ำเกลือเนาะ เราขอคลิปนี้ขอเป็นแบบว่า อธิบายวิธีการใช้ของเรา แล้วก็ผลที่ได้ แล้วก็แบบเหมือนเป็นความเห็นส่วนตัวหลังที่เราใช้แล้วกันเนาะ เพื่อนๆอาจจะแบบดูแบบไม่ได้มีภาพประกอบอะไรมากมายขนาดนั้นนะคะ มาเริ่มเข้าเรื่องกันเลยนะคะ ก็อุปกรณ์ที่เราใช้เนี่ยจะมีทั้งหมด2อย่าง ก็อย่างแรกก็จะเป็นสำลีอันนี้นะคะ ปกติ แล้วก็อันที่2ก็จะเป็นตัวน้ำเกลืออันนี้นะคะ ก็น้ำเกลือเนี้ยสามารถหาซื้อได้ที่ร้านค้าห้างสรรพสินค้าเซเว่นอะไรเงี้ยมีมากมายนะคะ แบบน่าจะมีแหละมันมีอยู่แล้วมันเป็นเรื่องปกติที่มันแบบว่ามันเป็นสิ่งที่มันต้องมีคู่บ้านอะเพราะมันใช้สำหรับล้างแผลนะคะ ก็เขาเขียนอยู่แล้วว่าเป็นน้ำเกลือสำหรับล้างแผลนะคะ ตรงนี้ ก็วิธีที่เราใช้ของเรานะคะ ก็คือเราอะจะ เหมือนแบบว่าอาบน้ำทำความสะอาดใบหน้าอะไรอย่างเงี้ยเรียบร้อยเสร็จแล้วปุ๊บเราก็จะเอาน้ำเกลือเนี่ยเทลงไปในสำลีแผ่นนะคะ แล้วก็แปะ5จุดนะคะบนใบหน้าก็คือจะเป็นหน้าผากจมูกคางแล้วก็แก้ม2ข้างนะคะ ก็ ทิ้งไว้ประมาณ 10-15 นาที แล้วเราก็แกะออกไม่ล้างน้ำไม่ต้องล้างน้ำออกนะ แล้วก็เหมือนใช้ครีมที่เราใช้บำรุงหน้าตอนคืนปกติ แล้วก็นอนไปได้เลย เราทำแบบนี้นะคะ เป็นระยะเวลาทั้งหมด 7 วัน ซึ่งผลที่ได้เนี่ยมันไม่ได้แบบว่าว้าวซ่าในครั้งแรกอะทุกคนมันไม่ได้แบบว่าเห็นผลในครั้งแรกเลยอะแต่คือหลังจากที่ใช้ไป7วันอะเรารู้สึกว่า ตัวสิวอะสิวคือเราอาจจะเป็นคนที่มีสิวผดตรงนี้ตรงหน้าผากตรงนี้ใช่ไหมค่อนข้างเยอะเพราะว่าเหมือนอากาศมันร้อนแล้วก็เหมือนเป็นคนที่มีขนคิ้วมาชนกันตรงนี้มันทำให้มันมีรูขุมขนแล้วก็จะเกิดสิวอุดตันสิวผดอะไรเงี้ยเยอะมากแล้วก็ช่วงคางนะคะเพราะว่าใส่แมสอะเรารู้สึกว่าหลังจากที่เราใช้อันเนี้ยไป7วันอะมันเห็นผลมากยิ่งขึ้นคือเหมือนสิวอุดตันตรงเนี้ยมันผุดออกมาเองเพื่อนๆแบบว่ามันผุดเหมือนแบบว่าพอเราจับอะมันสามารถแบบมีตัวก้อนสิวอุดตันที่มันแข็งๆอะหลุดออกมาเองเลยแล้วก็ ถามว่า สิวผดตรงเนี้ยมันลดน้อยลงมากยิ่งขึ้น คือเหมือนมันไม่ได้ feel ว่าลดน้อยลง แต่คือมันไม่เกิดมากยิ่งกว่าเดิมอะคือเหมือนมันไปฆ่าเชื้อโรคของสิวอะไรเงี้ยทำให้สิวแบบว่าไม่เกิดขึ้นอีกอะแล้วก็เหมือนที่มีอยู่อะมันก็ค่อยๆจางลงเรื่อยๆอะ เราก็เลยรู้สึกว่าโอเควิธีนี้มัน work นะ มันดี แต่ว่า มันไม่ได้แบบว่าเห็นผลเร็วอะเหมือนมันต้องใช้เวลากับมันนิดนึงอะมันถึงจะแบบว่าช่วยเรามากยิ่งขึ้น แต่ว่าเราไม่รู้ว่าถ้าเป็นสิวหนองหรือว่าสิวหนองหรือว่าสิวหัวช้างหรือสิวอะไรที่มันแบบว่า advance กว่านี้เราไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันจะช่วยได้หรือเปล่า เพราะว่าหน้าตอนนี้คือหน้าตอนที่เราลองใช้ ตัวน้ำเกลือค่ะ มันมีแค่สิวอุดตันกับสิวผดแค่2อัน ซึ่งเรารู้สึกว่า2สิวเนี้ยมันเห็นผล แต่ว่าเราไม่รู้ว่าถ้าเป็นสิวประเภทอื่นสิวแบบอื่นเนี่ยเราไม่รู้ว่ามันจะเห็นผลไหมนะคะ ก็ ประมาณนี้นะคะ คลิปนี้ก็คงจะแบบว่าเป็นอะไรที่แบบว่าเร็วๆมากมายไม่ได้มีภาพประกอบอะไรยังไง แต่คือเราแค่รู้สึกว่าเราไปอ่านเจอมาแล้วเราก็ทดลองใช้แล้วแล้วมันก็โอเคมันก็ดีอะเราก็เลยอยากจะมาแชร์ประสบการณ์ให้เพื่อนๆฟังเผื่อเพื่อนๆคนไหนเนี่ยมีแบบว่าสิวผดสิวอุดตัน แล้วก็อยากจะหาวิธีแก้ที่มันง่ายๆ แล้วก็ราคาถูกแล้วก็ น้ำเกลือมันก็ไม่ได้ราคาแพงอะไรมากมายเลย ทุกคนก็อาจจะมีติดบ้านกันอยู่แล้วด้วยซ้ำไป คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ก็มาบอกประโยชน์ของน้ำเกลือนะคะ แล้วก็หวังว่าเพื่อนๆเนี่ยจะจอยกับคลิปนี้กันเนาะอาจจะดูไวดูแบบว่า ไม่มีภาพประกอบอะไรเลย อาจจะเป็นการอธิบายเฉยๆนะคะ ก็เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยสัญญาว่าจะ มีภาพประกอบมากยิ่งขึ้น แล้วก็อธิบายให้มันเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็ติดตามชมคลิปต่อไปของเราด้วยนะคะ ยังไงคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย
That I've been looking for. Delicious, crazy like the kiss. I don't wanna be anywhere.